ราชาแห่งวงเวทตอนที่สามร้อยหกชโลมเพลิงกำเนิดใหม่ อะไรนะ นี่หนานกงหยุนบอกว่าจะล้มข้าด้วยกระบวนท่าเดียวอย่างนั้นหรือ นี่คิดจะยั่วโมโหข้าหรือยังไงกัน แต่สำหรับชูเทียนนั้น เขาไม่รู้เลยว่าหนานกงเจี้ยนเนี่ยมีพลังแบบใดกัน แต่ทว่าจะต้องไม่อ่อนแออย่างแน่นอน หากว่าเป็นชูเทียนแล้วก็ ถ้าเขาไม่ใช้วิชาอสุรกายเพลิงเปลี่ยนร่าง ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ก็ยังไม่รับรองได้ว่าจะชนะเขาได้หรือไม่ หรือถึงแม้ว่าชูเทียนจะใช้วิชาอสุรกายเพลิงเปลี่ยนร่างก็ดี คาดว่าจะต้องใช้ สองถึงสาม กระบวนท่าเลยเพื่อจบการต่อสู้นี้ แต่หนานกงหยุนมั่นใจขนาดนั้นเลยหรือ ถึงได้กล่าวออกมาเช่นนั้น จะใช้เพียงแค่หนึ่งกระบวนท่าอย่างนั้นหรือนี่ ในเวลาเดียวกัน คนของตระกูลหนานกงก็พากันซุบซิบนินทา ไม่คิดเลยว่าหญิงสาวคนนี้จะเป็นคนที่ยโสโอหังมากกว่าบิดาอีก เพราะด้วยคำพูดของหนานกงหยุนแล้ว คนอื่นๆที่ได้ยินถึงกับแสดงท่าทางแปลกประหลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของตระกูลหนานกง พวกเขาไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเลย แต่ทว่ากลับรู้สึกขบขันแทนนะสิ หนานกงหยุนเนี่ยมั่นใจจนเกินไป ทั้งที่ไม่เคยเห็นโลกภายนอกมาก่อน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรสวรรค์ที่แท้จริงนั้นร้ายกาจเพียงใด หนานกงเจี้ยนนั้นมีพรสวรรค์ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าฉูซิงเหอเลย ที่แม้ว่าจะไม่เหมือนกับฉูซิงเหอ หรือถึงจะไม่ได้รับการสืบทอดกระบี่โบราณกาลมา แต่ทว่าตระกูลหนานกงเองก็มีพลังฝึกตนที่สืบทอดกันมา ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าวิชาบำเพ็ญจากโบราณกาลของตระกูลฉูเลย แม้ว่าจะมีหลายอย่างที่ไม่สมบูรณ์นัก แต่ก็ยังสามารถบอกได้ว่าเป็นวิชาที่ล้ำค่า อีกอย่างเพลิงผานสวรรค์ของตระกูลหนานกงนั้นยังมีอีกหลายทักษะลับ หลายกระบวนท่าที่ไม่ใช่ว่าใครก็ฝึกได้ และแน่นอนว่าวิชาที่ร้ายกาจที่แท้จริงนั้นไม่ได้ส่งต่อผ่านไปถึงตระกูลสาขาอย่างหนานกงหยุนอยู่แล้ว หนานกงเจี้ยนนั้นแตกต่างกันออกไป เพราะหนานกงหยุนถูกเนรเทศไปตั้งแต่เก้าขวบ วิชาลับตกทอดทั้งหมดแทบจะไม่สามารถตกทอดถึงนางเลย แต่ถึงกระนั้นในเวลานี้หากมีระดับเท่ากันแล้วก็นางย่อมไม่แพ้แม้แต่ตรงฟางเห่าเหรินเช่นกัน เฮ้ย จะพูดอะไรมากมายให้เสียเวลากัน หลี่ฮอโหยังคงยืนอยู่อย่างสุขุม พร้อมกับกล่าวออกไปอย่างสงบว่า เริ่มได้ ใบหน้าของหนานกงเจี้ยนที่ยิ้มเฉิดฉายออกมา มั่นใจเต็มเปี่ยม ทันใดนั้น ผมสีแดงของเขาก็ตั้งชันขึ้น พร้อมกับปลดปล่อยความร้อนมากมายแผ่ขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนที่จะปรากฏยักษ์สาเพลิงขนาดมหึมา นี่คือพูดวิญญาณของหนานกงเจี้ยน ฝ่ามือยักษ์ผลาญสวรรค์ ยักษ์สาเพลิงได้ซัดฝ่ามือออกไปในทันที หนานกงหยุนก็ยังไม่ทันได้เตรียมตัวแต่อย่างใด นางยังคงยืนนิ่งใจเย็นอยู่ ก่อนที่ทั่วร่างของนางนั้นจะปรากฏประกายแสงดวงดารา ส่องประกายแสบตาระยิบระยับออกมาอย่างคาดไม่ถึง ผู้คนที่จ้องมองอยู่ถึงกับตาโตเลยทีเดียว นี่นางบ้าไปแล้วหรือ ทำไมถึงกล้ายืนรับพลังที่รุนแรงแบบนั้นนะ ฝ่ามือขนาดมหึมาได้ฟาดลงมายังร่างของหนานกงหยุนในทันทีและมันก็ได้กลายเป็นเปลวเพลิงขนาดมหึมาปกคลุมไปทั่วพร้อมกับระเบิดออกมาอย่างรุนแรงราวกับห่าฝนของเบลเพลิงที่หล่นลงมาจากฟากฟ้า จักรพรรดิสุริยันแผดเผาและหลี่ฮอโหก็จับจ้องมองออกไปด้วยความซับซ้อน บางทีหนานกงเจี้ยนคงไม่ต้องการที่จะเอาจริงอย่างที่กล่าวไว้จึงไม่ได้ใช้กำลังออกไปอย่างเต็มที่หนานกงเจี้ยนคงไม่ได้วางแผนว่าจะสังหารหนานกงหยุนแต่อย่างใดดูราวกับว่าจะมีความสนใจในผู้หญิงคนดังกล่าวดังนั้นจึงมีความคิดที่จะทำให้นางพ่ายแพ้สิ้นท่าแต่ไม่คิดจะสังหารนางจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นฝ่ามือดังกล่าวนี้ก็มีพลังเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญในเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงเลย แน่นอนว่าหนานกงหยุนคงต้องได้รับบาดเจ็บอย่างไม่ต้องสงสัยสิ วิชาป้องกันใดก็ตามไม่มีทางที่จะป้องกันการโจมตีจากคนที่มีพลังฝึกตนสูงกว่าได้แน่ ไม่มีวิชาใดในโลกแห่งนี้ที่ทำเช่นนั้นได้อย่างแน่นอนแต่ในเวลานี้ทั้งสามจักรพรรดิและราชาหนานเซี่ยต่างก็รู้สึกตื่นตะลึงอยู่ไม่น้อยพวกเขากำลังจ้องมองไปยังวิชาบำเพ็ญที่หนานกงหยุนแสดงออกมาอยู่ราวกับว่าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย พลังฝึกตนของทั้งสองคนตอนนี้นั้นก็มีช่องว่างห่างกันอยู่มากมายนักถึงจะเป็นวิชาป้องกันที่มีระดับใดก็ตามมันจะมีวิชาใดกันล่ะที่จะสามารถป้องกันพลังโจมตีที่มีพลังฝึกตนเหนือกว่าได้อย่างนั้นน่ะ ส่วนหนานกงหยุนเองก็หัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> อ่อนแอเกินไปพลังเพียงเท่านี้ไม่แม้แต่จะสร้างรอยข่วนกับวิชากายานิรันดรอบแสงดาราที่เจ้านายของข้าได้สอนให้หรอกเจ้าฝันไปเถอะ ฮะนี่คือวิชาป้องกันอย่างนั้นหรือ กายานิรันดรอบแสงดาราอย่างนั้นหรอ หอการค้าปาฏิหาริย์ได้จัดเตรียมวัสดุเป็นอย่างมากวิชากายานิรันดรอบแสงดารานั้นมันไม่ใช่ความลับแต่อย่างใดเหล่าคนในระดับสูงของหอการค้าปาฏิหาริย์ทุกคนต่างก็ได้รับการฝึกฝนวิชานี้กันทั้งนั้นวิชาดังกล่าวนี้เป็นวิชาที่เหนือเกินกว่าจะจินตนาการถึงได้ ซ้ำกันนั้นแล้ววิชาดังกล่าวนี้ยังไม่ใช่วิชาเฉพาะประจำตระกูลที่สามารถฝึกได้ตามรูปแบบพลังวิญญาณอีกด้วย หนานกงเจี้ยนที่เห็นดังนั้นทั้งโกรธและอับอายเขาที่ต้องการแสดงความเมตตาเพื่อไม่ทำให้ร่างกายของนางต้องเสียโฉมก่อนที่เขาจะได้เพลิดเพลินกับร่างกายของนางแต่ก็ไม่คิดเลยว่านางจะมีความสามารถอยู่บ้างและยังสามารถป้องกันการโจมตีได้ด้วยซึ่งเป็นระดับของพลังผู้ฝึกตนเขตแดนดวงจิตที่แท้จริงเช่นเขา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องทำให้เจ้าได้รู้ถึงวิชาที่แท้จริงของตระกูลหนานกงแล้ว หนานกงเจี้ยนก็ได้ประกบมือทั้งสองข้างพวยพุ่งพลังวิญญาณที่มากมายให้ปะทุระเบิดออกมาทั่วทั้งร่างของเขานั้นราวกับว่าได้กลายเป็นภูเขาไฟร้อนที่กำลังพ่นเปลวเพลิงออกมาไม่หยุดหย่อนเป็นลมร้อนที่รุนแรงราวกับว่าจะทะยานขึ้นไปบนอากาศและก็มีอักษรรูนมากมายได้ปรากฏขึ้นมาหมุนวนไปรอบๆราวกับว่ามันได้กลายเป็นลาวาที่ไหลออกมาอย่างรุนแรงเป็นพลังที่ทรงพลังอย่างมาก หืมวิชาลับของตระกูลหนานกงหรือ กำเนิดเพลิงเทพผานสวรรค์อย่างนั้นหรอ ใบหน้าของราชาหนานเซี่ยถึงกับเปลี่ยนไปเล็กน้อย นี่คือวิชาลับของตระกูลหนานกงที่ไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ง่ายๆ ถึงจะเป็นผู้สืบทอดหลักก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการฝึก กระบวนท่าดังกล่าวนี้ทรงพลังเป็นอย่างมาก เมื่อใช้ควบคู่กับเพลิงผลาญสวรรค์แล้ว ยิ่งจะทำให้มีพลังโจมตีเพียงพอที่จะสังหารฝ่ายตรงข้ามได้เลย อีกอย่างกระบวนท่าดังกล่าวนี้ ยากที่จะฝึกฝนเป็นอย่างมาก คุณสมบัติแรกนั้นจะต้องฝึกฝนวิชาเพลิงผลาญสวรรค์ไปถึงระดับสมบูรณ์ขั้นสุดแล้วเท่านั้น ถึงจะสามารถฝึกได้ โดยวิชาสืบทอดต่างๆ ของตระกูลในอาณาจักรหนานเซี่ยนั้น เพลิงผลาญสวรรค์ของตระกูลหนานกงนั้น ดูสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าพู่กันสังสารวัฏของตระกูลซ่างกวน และวิชาลับปราณกระบี่จักรพรรดิของตระกูลตงฟางซะอีก การจะฝึกฝนไปถึงระดับสมบูรณ์ขั้นสุดได้นั้น ไม่คิดเลยว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ ปี หนานกงเจี้ยนก็ทำได้สำเร็จแล้ว เพลิงก้าวสวรรค์ เพียงวจีแห่งข้า จงแผดเผาไหม้แม้แต่สวรรค์ให้สิ้น อาคมของหนานกงเจี้ยนกำลังปลดปล่อยกระแสพลังออกมามากมาย ตอนนี้ได้มารวมตัวกันที่มือขวาของเขาแล้ว เกิดเป็นบอลพลังงานทรงกลมขนาดใหญ่สองประกายลุกโชติช่วง เมืองชิงอู่เมื่อเห็นดังนั้น จึงดูเป็นกังวลอย่างมาก นางจึงได้กล่าวกับเฉินปิงหยีว่า หากว่ามีอะไรเกิดขึ้น ท่านจะต้องรีบเข้าห้ามให้ทันนะ เฉินปิงหยีก็พยักหน้าอย่างจริงจัง ร่างกายของนางนั้นกำลังมีบุปผาเหมันที่กำลังหมุนวนอยู่ ใบหน้าของฉูเทียนเองก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ดวงตาดำขลับจ้องมองไปยังหนานกงหยุน เผยสายตาที่ประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ส่วนคนอื่นๆนั้นต่างก็จ้องมองอย่างตื่นตะลึง เรื่องในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะรุนแรงเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดนะ หนานกงหยุน ข้าจะให้โอกาสเจ้าสักครั้ง หนานกงเจี้ยนที่กุมพลังเบาเพลิงที่ทรงพลังอยู่ ได้จ้องมองไปยังหนานกงหยุนด้วยท่าทางราวกับว่าได้รับชัยชนะแล้ว พร้อมกับพูดต่อว่า จงเลือกเอา จะกลายเป็นสาวใช้ของข้า หรือว่าจะกลายเป็นขี้เถ้าด้วยเพลิงเทพของข้า ทันใดนั้น หนานกงหยุนก็หลับตาลง เปลวเพลิงสีแดงก็ถูกยิงขึ้นบนท้องฟ้าในทันที เสียงคำรามของหงเพลิงก็ดังก้องราวกับจะทะลวงไปถึงสวรรค์ และในตอนนี้ที่หน้าผากของหนานกงหยุนนั้นก็ได้ปรากฏเครื่องหมายที่ลึกลับขึ้น นางไม่คิดจะพูดตอบโต้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าจากการกระทำที่แสดงออกมานั้น หนานกงหยุนก็นับว่าให้คำตอบอยู่แล้ว ใบหน้าของหนานกงเจี้ยนก็ร้องออกมาด้วยความดุร้าย งั้นก็จงตายไปซะ เบาเพลิงที่ลุกโชติช่วงได้ถูกยิงออกไปเป็นริ้วแสง ถึงแม้ว่าจะเป็นเหล็กกล้าก็คงจะถูกหลอมไปในทันที ด้วยความร้อนสูงเช่นนี้ พลังเพลิงของหนานกงหยุนนั้น ยากที่จะสามารถต้านทานได้อยู่แล้ว ในตอนนั้นเอง หนานกงหยุนก็ลืมตาขึ้นมา ราวกับวิหกเพลิงที่ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใด คาดไม่ถึงเลยว่านางจะพุ่งเข้าหาเปลวเพลิงดังกล่าวด้วยตัวของนางเอง หืม ถ้าเป็นเช่นนั้น นางก็แสหาความตายเองนะ พลังของหนานกงเจี้ยนนั้น มันรุนแรงเพียงพอที่จะสังหารผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่แปดได้เลย หนานกงหยุนที่ได้พุ่งเข้าหาบอเพลิงนั้นทำให้พลังกายานิรันดรอบแสงดาราของนางกำลังเสื่อมสลาย เปลวเพลิงกำลังรุกรำเข้ามาบนผิวของนางแล้ว ไม่ได้การแล้ว พลังนั่นมันทรงพลังจนเกินไป พลังกายานิรันดรอบแสงดาราไม่สามารถต้านทานได้ เฉินปิงหยีที่เตรียมจะเข้าห้าม ทันใดนั้นเอง ก็มีมือข้างหนึ่งยื่นออกไปขวางเฉินปิงหยีเอาไว้ ใช่แล้ว เป็นฉู่เทียนเองที่ห้ามนางเอาไว้ ดวงตาทั้งสองข้างของฉู่เทียนนั้นดูส่องประกายผิดปกติ เขาได้พูดกับเฉินปิงหยีว่า ไม่ต้องใจร้อน มันได้ผลแน่ เฉินปิงหยีก็จ้องมองไปยังฉู่เทียนด้วยความสงสัย นี่เขามองไม่เห็นหรืออย่างไรกันว่า หนานกงหยุนน่ะไม่สามารถต้านทานได้แล้ว พลังดังกล่าวนั้นแข็งแกร่งกว่านางจะต้านทานได้ หากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วแล้วก็ ร่างของหนานกงหยุนจะต้องถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ไปอย่างแน่นอน ทุกคนต่างก็ถอนหายใจด้วยความเสียใจ หรือไม่ก็เกรงว่านางจะต้องได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแน่นอน หรืออาจจะตายไปเลยก็ได้ ช่างน่าเสียดายพรสวรรค์ของนางจริงๆ ฮึม จะเผาข้าให้เป็นเถ้าถ่านอย่างนั้นหรอ หนานกงหยุนได้คำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง ใครจะรู้ล่ะว่าในเวลานี้เสียงที่ดังก้องกังวานดังสนั่นของหงเพลิงนั้นกำลังหวีดร้องออกมา เกิดเป็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่ปรากฏเป็นหมอกและเพลิงระเบิดออกมาในทันที เปลวเพลิงนั้นได้รวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะค่อยๆปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมาอย่างช้าๆ กลายเป็นรูปร่างของหงเพลิงขนาดมหึมา ราชาหนาเซียและจักรพรรดิทั้งสามเอง ต่างก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ นี่มันคือสิ่งใดกันเนี่ย หนานกงหยุนในเวลานี้ได้ยืนอยู่จุดศูนย์กลางของหงเพลิง ทั่วทั้งร่างของนางราวกับกำลังเป็นผู้แผดเผา หากแต่มีเปลวเพลิงสีทองที่กำลังไหลบ่าออกมาจากร่างของนาง ทำให้นางตอนนี้กลายเป็นธาตุแห่งชีวิต รวมร่างเข้ากับเพลิงสีทองอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ผิวกายทั่วร่างของนางจะกลายเป็นประณีตและงดงาม เปลวเพลิงรอบกายนั้นไม่สามารถที่จะสร้างรอยให้กับนางได้เลยแม้แต่น้อย ทั้งที่เป็นเปลวเพลิงที่สามารถหลอมเหล็กกล้าให้ละลายได้ หากแต่กลับไม่มีผลต่อหนานกงหยุนเลยแม้แต่นิดเดียว ชโลมเพลิงกำเนิดใหม่ จักรพรรดิอู่อานถึงกับกล่าวออกมาเสียงสั่นเครือ มันไม่ มัน มันคือหงเพลิง คนของตระกูลหนานกงส่วนหนึ่งถึงกับต้องคุกเข่าโค้งคำนับเลยทีเดียว หงเพลิง ฮะ นี่คือหงเพลิงในตำนานอย่างนั้นหรือ หนานกงหยุนราวกับว่ามีภูมิคุ้มกันเปลวเพลิงได้ เปลวเพลิงใดๆราวกับว่าไม่สามารถกล้ำกลายนางได้เลยแม้แต่น้อย นางไม่มีแม้แต่รอยอาการบาดเจ็บเลย ซ้ำตอนนี้ราวกับว่าสามารถที่จะกลืนกินเปลวเพลิงเข้าไปในร่างกายได้อีกด้วย พร้อมกับเปลี่ยนร่างของนางให้กลายเป็นความแข็งแกร่งของตัวเองได้ หนานกงเจี้ยนในเวลานี้ถึงกับหวาดผวาเลยทีเดียว วิชาบำเพ็ญเช่นนี้เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถึงทีของข้าแล้ว หงเพลิงสยายปีกโจมตี หงเพลิงขนาดมหึมากำลังสะบัดสยายปีกพุ่งออกมาจากร่างของหนานกงหยุนพร้อมกับพุ่งตรงไปยังร่างของหนานกงเจี้ยนด้วยความเร็วเป็นอย่างมาก ไม่ได้การแล้ว คนของตระกูลหนานกงต่างก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากการโจมตีของหนานกงหยุนนั้นไม่เพียงแต่มีพลังของตัวเองเป็นตัวหนุนทว่าได้กลืนกินพลังของหนานกงเจี้ยนที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วยซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าพลังก่อนหน้านี้นั้นมันมีพลังทำลายล้างผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่แปดได้เลยแต่ตอนนี้ถึงจะเป็นผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่เก้าก็ยังยากที่จะต้านทานได้ เร็วมากมันช่างมีความเร็วมากยิ่งนัก หงเพลิงนั้นได้สะบัดปีกพร้อมกับพุ่งโจมตีออกไปภายในพริบตาเดียวเท่านั้น หลี่ฮอโหที่ต้องการจะเข้าไปช่วยบุตรชายของตนเองหากแต่ว่าไม่มีเวลาแล้วเขาทำได้เพียงแค่เห็นหนานกงเจี้ยนถูกเผาเป็นตอตะโกในทันทีทั่วทั้งร่างถูกเปลวเพลิงปกคลุมซึ่งหนานกงเจี้ยนกำลังกำคอป้องกันหงเพลิงที่กำลังจะทะลวงเข้ามาอย่างรุนแรงหากแต่เปลวเพลิงของหงเพลิงนั้นรุนแรงเป็นอย่างมากพร้อมกับส่งเสียงคำรามพ่นเปลวเพลิงออกมาไม่หยุดหย่อนราวกับว่าเป็นเพลิงแห่งเทพเจ้าพร้อมที่จะเผาไหม้ให้แหลกสลายไปกระแทกเข้ามายังร่างของหนานกงเจี้ยนไม่หยุดหย่อน หนานกงเจี้ยนได้ร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมานแน่นอนว่าหนานกงเจี้ยนถูกเผาไหม้กลายเป็นตอตะโกสีดำร่างหล่นมาจากท้องฟ้าราวกับอีกาดำที่ถูกแผดเผา ไม่นะ ไม่ หลี่ฮอโหได้ร้องครวญครางพร้อมกับพุ่งตัวเข้าไปรับหนานกงเจี้ยนก่อนที่จะนำยาทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ออกไปใส่ปากของลูกชายตนเองในทันที พร้อมกับตรวจสอบเส้นปราณอย่างระมัดระวังก่อนที่หลี่ฮอโหจะปลดปล่อยจิตสังหารออกมา ร่างกายของหนานกงเจี้ยนนั้นก็ถูกทำลายเกือบหมดแล้ว เฮ้ยโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากข้าจะสังหารเจ้า หลี่ฮอโหโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรงพุ่งตัวออกมาหาหนานกงหยุนทันทีแต่ทันใดนั้นก็มีร่างสองร่างพุ่งเข้ามาขวางกั้นหลี่ฮอโหเอาไว้โดยมีต้าเซวยจือและเฉินปิงหยีพลังฝึกตนของหลี่ฮอโหนั้นถือว่าน่าพรั่นพรึงเลยทีเดียวถึงจะเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่เก้าขั้นปลายทั้งสองคนก็ยังยากที่จะหยุดเขาเอาไว้ได้เลยแต่ในเวลาเดียวกันนั้นจักรพรรดิอู่อานเองก็ไม่สามารถนั่งอยู่เฉยต่อไปได้เขาได้สะบัดฝ่ามือออกไปปรากฏกระบี่สีแดงชาติขนาดใหญ่ที่ร่วงหล่นออกไปขวางกั้นทั้งสองฝ่ายเอาไว้ในทันทีเพื่อไม่ให้ทั้งสองฝ่ายต้องต่อสู้กัน การต่อสู้ย่อมมีพ่ายแพ้และบาดเจ็บ จักรพรรดิอู่อานได้ยืนขึ้นอย่างสุขุมพร้อมกับกล่าวออกไปอย่างใจเย็น แค่เรื่องเล็กยังไม่สามารถรับแรงกดดันได้แล้วจะสามารถควบคุมกองทัพให้แข็งแกร่งได้อย่างไรกัน ทุกคนต่างก็จับจ้องมองไปยังกระบี่ยักษ์สีแดงชาติที่หล่นลงมาจากฟากฟ้านั้นมันดูน่าพรั่นพรึงยิ่งนักกระบี่ขนาดมหึมาที่ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่าทำให้ต้าเซวยจือเฉินปิงหยีและหลี่ฮอโหยากที่จะต้านทานได้ราวกับว่าถูกตึงด้วยพลังที่มองไม่เห็นฉุดเอาไว้ หีทรงพลังจนเกินไปแล้ว ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิอู่อานนั้นล้ำลึกเกินจะวัดได้จริงๆ ส่วนจักรพรรดิสุริยันแผดเผาก็จ้องมองออกไปอย่างล้ำลึก ราวกับว่าเป็นราชสีห์ที่ได้พ่ายแพ้ไปแล้ว เขาไม่แม้แต่มีความต้องการจะแก้แค้นให้กับหลานชายของเขาเลย ในเวลานี้เขาได้จ้องมองไปยังหนานกงหยุน พร้อมกับสอบถามออกไปว่า บอกข้าที เจ้าเพิ่งใช้วิชาลับอันใดอย่างนั้นหรือ ในเวลาเดียวกัน ฉูเทียนก็พยักหน้าให้กับหนานกงหยุนเล็กน้อย เพื่อแสดงว่าสามารถพูดวิชานั้นออกไปได้ หนานกงหยุนก็รีบตอบออกมาทันที นี่ไม่ใช่วิชาลับแต่อย่างใด แต่คือวิชาบำเพ็ญอย่างหนึ่ง หนานกงหยุนได้กล่าวออกมาเสียงดัง นี่คือวิชาที่เจ้านายได้มอบให้กับข้า เป็นสุดยอดวิชา ศาสตร์เทพแห่งนิพพาน ซึ่งข้าเพิ่งจะสามารถใช้งานมันได้ก็เท่านั้นเอง